การทดสอบสมรรถภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วจะขึ้นไหม <laughs> ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ยกล้อครับ เฮ้ย
เลี้ยวล้อก็ไม่ขึ้น
โอ้โหคุณนี่โหดจริงๆสายแข็งนะเนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ยชอบเสือภูเขานะ สายแข็งเลยเนี่ย
พี่ถักโชกโชก โชก
ดึงดึงไปเลยพี่
โอ้โหนี่ โอ้โห ทำให้เห็นนะทำให้เห็น
ใช่ครับชนใช่ปะ ชน
อ่ะนี่คุณมานี่มาช่วยผมหน่อยถือกล้องให้ผมหน่อยถือแนวนี้นะ เนี่ยอะไรเงี้ยคุณดูมาเอาบอกให้พี่ลงนะนี่ เดี๋ยวพี่ใส่รองเท้าก่อน ขอลองหน่อย
เอาหกเหลี่ยมให้หน่อยเลย
ผมก็สายมันเอาลงได้เลยไหมเนี่ย
Stop ก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ให้ pause ไหมไม่ pause เหรอ
เอาเลย
ไม่เดี๋ยว
อ๋อพี่เขาขยับรถให้ด้วย
ผมก็สาย BMX นะจะบอกให้นี่ นี่นะ ก็คือนี่ของแมนสูงร้อยเท่าไหร่นะ
190
190ผมสูง163นะ
อ่า
เห็นไหมปั่นได้ปั่นได้ นี่ฮะ ฮะ สาย BMX ด้วยสาย BMX นี่
อ๋ออันนี้ของจริงอันนี้ของจริงแล้วล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
พี่ขอข้างหน้าอีกรอบนึง
ฮะ
มุกซูมเข้าไป
เดี๋ยวนะขออีกทีนึง
ต้องปรับเกียร์ดีๆครับ โอ้ จะได้แล้วล่ะ
กะจะยกเลยนะ
โอ
นี่ยัง้ไง
กลับรถกลับรถ
โอ้โหเฮ้ยโอเคเลยนะ
กลางแดดสีสวยเลย
กลางแดดเลยนะ
ตัวนี้ป่ะ
มา
สีสวย
โอ้โหสีแบบขึ้นนะ นี่นะฮะ นึกถึงสมัยอยู่ทีม BMX เลยนะตอนนั้นนะ
พี่ลองดู ตอนที่แบบโดนแสงจะเป็นเกล็ด พิงค์เลยนะครับเห็นไหม
เหมือน metallic ป่ะ
นี่นะ
ใช่ metallic เลยเป็นแบบว่ากากเพชรเลยนะครับสี
สี metallic
นี่นะ
อ๋อสี metallic
สวยมาก ใช่
เหมือนรถยนต์เลย
โอ้ขึ้นมากนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยโอเคเลยนะ
ขึ้นเงากากเพชรเหมือน metallic
คุณจะลองหน่อยไหม
นะไม่
ฮะ
ลอง
เฮ้ยแต่
รื้อเวทีแล้วนะ
โชคได้ความนิ่มนวลนะ
ใช่ครับปั่นดีเลยครับตัวนี้เบรกก็ดีครับ
โอ้ 9,900 บาท
ใช่ครับ แนะนำเลย
บาท
มีจำนวนจำกัดครับ รีบเลยรีบสั่งจองได้เลย สีสวย
เดี๋ยวผมจะปักรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ
ใช่
มาเลยมาได้เลยนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ โอ้สวยสวยสวย อีกสักรอบไหมสักรอบไหมของคุณ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> อ่ะ
พอแล้วคลิปเต็มแล้ว
ระวังนะครับขาหัก
ได้ครับผม
โอ้โหไขควงโคตรน่ารักเลยอ่ะ ผมว่าเนี่ยเอาไปใช้บนนาซาได้เลยเนี่ยจีดจีดโอ้น่ารักว่ะไว้สำหรับขันน็อตเล็กๆเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เอ้ยโอเคเลยเนี่ย แล้วได้แรงไหมฮะมันคือเราต้องใช้ไขควงใหญ่อีกทีกดให้แน่นใช่ไหม
มันได้อยู่นะพี่ ใช่ครับ
อันนี้หมายถึงว่าตอนช่วงที่ เรา อะไรนะ ขัน
หมุนเนี่ยขันเบา
ใช่พี่
เข้าขันออก
ใช่พี่มันจะดีแบบพวกขากระติกอ่ะมันเกลียวมันยาวๆใช่ป่ะถ้า
มันเร็วไง
อืม
อันเนี้ยแล้วมันไม่ค่อยสะดวกด้วยอันนี้เข้าไปวืบอย่างเงี้ยทีเดียว
อ่าฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ให้แรงอะไรมากเราแค่เอาให้มันชิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามากวดอีกทีนึง
ไม่ได้ให้แรงมาก ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเราก็ค่อยขันแน่นอีก
อ๋อก็เหมือนกับรถยนต์เนาะที่เขาแบบเอาอะไรนะ
บล็อกลม
ไอ้บล็อกลมปอกปอกปอกก่อนแล้วค่อย
ไม่แต่นั้นมันมีแบบระบบแน่นไม่ต้องขันแรงไม่ต้องขันแรงเข้า
แบบตะเข้ อ๋อนี่แล้วเราค่อยมา
มี
ใช่ครับ
คืออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกดีกว่าเนาะ การขันอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันตึงมือมากกว่าเนาะมันปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
ต้องเช็คอีกที
ต้องเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นหนาปลอดภัยนี่นะฮะเขาประกอบดิสเบรกเลยนะฮะ เขาจะประกอบให้เสร็จนะฮะรถที่มาไม่ต้องห่วงนะประกอบแล้วเขาจะ test เขาจะทำเช็คเกียร์เช็คอะไรให้หมดทุกอย่างเช็คให้หมดปุ๊บแล้วถ้าคุณจะเอาเดี๋ยวเขาจะถอดแล้วยัดใส่กล่องให้เหมือนเดิม <laughs> คือมันปลดเร็วอยู่แล้วนะ รับรองว่าพวกเนี้ยไม่ต้องห่วงปลดเร็วแล้วก็ประกอบเสร็จปุ๊บเขาตั้งให้ปุ๊บแล้วเขาก็จะใส่กล่องไปอย่างนี้นะฮะ เนี่ยปลดเร็วทุกคันเลยเนี่ย โอ้โหนี่นะ อันนี้คือเสือภูเขานะฮะล้อ29เลยนะฮะสำหรับเอาใจขาซิ่งเลยนะขาแบบว่า แบบตะลุยตลาดตลกเลยล่ะงานนี้
เดี๋ยวแมนจะไปปั่น
นะ
เดี๋ยวแมนจะไป
นี่นะฮะเขาใหญ่นี่ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวนี้คนนิยมนะแบบว่าเดี๋ยวนี้ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าด้วยอากาศด้วยอะไรเขาก็อยากหาอากาศบริสุทธิ์กันเนาะแล้วก็การไปปั่นมันฟินมากนะจะบอกให้
อืม
ผมไปปั่นที่สวนผึ้งนะคุณยังไม่เคยปั่นต่างจังหวัดใช่ป่ะมันโคตรมันเลยเขาใหญ่ผมไม่ปั่นมาแล้ว
อ่า
เขาใหญ่เหรอพี่
แต่ผมใช่แต่ผมไม่ได้ปั่นขึ้นเขาใหญ่นะผมปั่นที่ตีนเขาใหญ่
อ๋อ
แถวแถวรีสอร์ทมาที่ศาลเจ้าพ่อ
รถทับพี่เหรอ
ใช่มันโคตรมันเลยจะบอกให้แล้วสวนผึ้งผมไปปั่นที่อ่างเก็บน้ำอะไรตรงแถวแถวที่ผมไปพักอ่ะ โอ้มันมากนะฮะการปั่นต่างจังหวัดเนี่ยบอกตรงๆว่ามันสนุกมาก และเดี๋ยวนี้ ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีเลนจักรยานกันแล้วนะสมัยนี้
เขาเรียก วิวได้บรรยากาศได้
นะ ใช่แล้วมันฟินอ่ะตอนปั่นแล้วมันฟินจริงๆมันเหนื่อยนะแต่มันโอเคนะเพราะว่าอากาศมันดีแล้วก็บรรยากาศอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็เป็นตัวเลือกนะ นะฮะ ก็มีรถพับนะที่นี่เขามีรถพับเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีรถพับมากขึ้นนะฮะ เขาบอกว่าเที่ยวมาเอาที่นี่ ไม่ผิดหวังนะฮะ เพราะว่า เขาเซ็ตอะไรให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นรถคันใหญ่หน่อยนะถอดล้อหน้าเนาะแล้วก็ใส่ rack ไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถพับนี่ใส่รถเก๋งได้เลยเนี่ยรถพับเนี่ย turn เขา ดู turn คันนี้นะ โอ้โหเห็นแล้วนะ คุณจะต้องร้องว้าวนะ ดูนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคอเนี่ยนะ ดูดิ ถ่ายไปถ่ายมาเขาขายแบบนี้ขาย
ขาย
ขายนะ
ขาย
ถ่ายไปถ่ายมาสมาชิกอยากได้ขึ้นมาปุ๊บกลับกลายว่าอ้าวรถของเจ้าของนะ <laughs> แย่ไปเลย นี่ขายนะขาย แต่ที่นี่นะฮะเขาขายหมดนะไม่ต้องห่วงนะคือรถของเจ้าของบางทีเขาขายนะถ้าคุณให้เขาเยอะๆหน่อย <laughs> นะขายหมดอะนะเขาเอาใจสมาชิกนะฮะก็คือว่าไม่กักนะฮะอยากได้ขาย
รถบ้านรถบ้าน
นะฮะแม้แต่ปลาเนี่ย วันนั้นน่ะผมเห็นลูกค้ามาแล้วชอบนะฮะมาซื้อจักรยานแต่ชอบปลาเขาก็แบ่งขายให้นะฮะ
ก็ขาย
ขอโทษนะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคอเดียวกันเลี้ยงปลาเนี่ยเขาแบ่งขายด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆเขารักมากนะเจ้าของเขารักปลาเนี่ยดูเขาจัดโซนนี้เป็นรีสอร์ทเลยนะ ที่ถ้าเกิดเรามีไฟฉายย่อส่วนกระโดดลงไปตรงนี้กระโดดว่ายน้ำได้ว่ายแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่นะฮะ เพราะว่าวันนั้นน่ะผมเห็นกับตาเลยลูกค้ามา ดูจักรยานแล้วเขาก็บอกว่าปลาสวยอยากจะแบ่งได้ไหมเขาขายให้ด้วยนะจะบอกให้ แล้วก็เจ้าของเขาเนี่ย รู้สึกจตุจักรมันจะมีทุกวันพุธมั้ง ทุกวันพุธเขาจะมีตลาดปลา
เหรอ
ที่สวนจตุจักรเขาก็จะไปดูพุธหรือพฤหัสผมไม่แน่ใจนะใครลองดูรู้ข้อมูลบอกด้วยนะฮะก็เขาจะชอบไปที่สวนจตุจักร
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะเปิดร้านช้าในวันนั้นแหละน่าจะวันพุธหรือวันพฤหัสผมจำไม่ได้นะแล้วเขาจะไป ชอบไปเดินดูปลามันมีตลาดปลาอยู่
อืม
นะช่วงสายๆเนาะ
ครับจะเป็น
แถวนี้ไม่มีเหรอ
ตัวเดียว
ไม่มีจตุจักรใหญ่
กัน
ไอ้ตรง
เนาะ
จตุจักร
เอ๊ะวันไหนนะวันพุธหรือวันพฤหัสนะที่คุณไปดูปลาวันพุธใช่ป่ะ
วันพุธ ใช่
ช่วงสายๆเช้าเลย
ช่วงเช้าเลยพี่
ตรงมีนบุรีไม่มีเหรอ
ใช่ มีบริจะมีแค่ของขาย
เดี๋ยว ต้องเป็นจตุจักรที่ใหญ่นะฮะจตุจักรที่หมอชิดคุณจะไปชอบไปเดินดูเนาะเขาจะ
ใช่ใช่
มีอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ
เป็นตลาดปลา
ใช่
นะถ้าคุณใครที่ชอบปลาไปอาจจะเจอเขานะฮะน้องแมนเนี่ยไปเดินไปเนี่ยนะฮะ
อ่า
หาปลาสวยๆมาเนาะ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นฟาร์มนะเดี๋ยวต่อไปถ้าเขามีเวลาอีกหน่อยนะผมว่าเขาทำเรียงตรงเนี้ยนะฮะตรงเนี้ยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ารีสอร์ทเอาไว้ต้อนรับลูกค้านะใครมาดูจักรยาน
จะขยาย
เขาเรียก
จังหวะรอก็มานั่งเล่นนะฮะ
ความเรียบ
เขาก็มาประกอบจักรยานตรงนี้ด้วยจะเห็นว่าโคตรดีเลยนะฮะทำงานอย่างนี้ บรรยากาศดีมากนะฮะ
แล้วไม่ได้รับ แล้วนี่คือจะเปลี่ยนสีเลยใช่ไหม
พี่หาเรื่อง
เอาไปร้านสติ๊กเกอร์นะฮะเอารถยนต์แนะนำให้ไปร้านรถยนต์
มีลูกค้ามาแล้วนะลูกค้าก็ มาชมจักรยานนะมาเปลี่ยนจักรยานมา turn จักรยานมาซ่อมจักรยานได้หมดนะฮะ
เลยมีคนมาเอาอะไรมาเอาจักรยาน
เนี่ยเขาดูแลดีนะฮะ ก็คือเอาจักรยานมาให้ดูบ้างนะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หรือไม่ก็มา
แล้วที่ไหนมาซื้อก็ได้
ได้หมดนะฮะมาซื้อเพิ่มมา turn มาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะที่นี่
ไม่ต่อ
นะฮะ มีเยอะนะฮะ
5,500ครับ
ต่อนะ